ไม่ได้อีสานหรอก
Happy Happy Birthday
ไม่ต้องก็ที่ Happy Birthday ธรรมดา
โอ้ย แรงเต้นเลย
จัดไปสอง step อ่าหันหลังด้วยหันหลัง หันหน้า หันหลังแล้วอยากเห็นหน้า แต่พอน้องหันมาพี่แทบหงายหลัง อ่ะอ่ะ put put your hands up
เป็นโรคอะไร ถามว่าเอาเป็นโรคอะไร
step หายฟอง step หาย
ที่รักหลายคนจังเลยเชียว ที่รักหลายคนจังเลย นี่ไอ้นี่ วันนี้ที่
เทว
เอาเอาเข้าบ้าน
กดต๊อปไงวะเนี่ย